งาน เจดีย์พุทธคยาท่านเดินทางกลับวันนี้ ตลอดถึงผู้ที่ร่วมงานพระประหลัด เลิศกมลชัย ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบางช้างเหนือ ตลอดถึง ญาติโยมที่มาร่วมงานเช่นว่าผู้ที่เป็นอุปถาก อยู่ในงานตลอดก็คือคุณแม่ สุนิสาสกุลลากร ตลอดถึง โยมน้อยซึ่งเป็นหลานสาว ของพระเดชพระคุณ พระมหาทองรัตน์หรือว่าหลวงพ่อทองรัตน์ของเราที่เหน็ดเหนื่อยกัน เห็นทุกท่าน ทุกคนและครูบาอาจารย์ตลอดเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดได้เดินทางมาไว้อาลัย ทุกคนก็ปิติใจ ชื่นใจปลื้มใจ หากขาดสิ่งหนึ่งประการใดขาดตกบกพร่องกับผมในนามที่ประสานงานขอประทานอภัยและขอโทษ ขอโทษเป็นอย่างมากขอบคุณทุกท่านตลอดถึงสุดท้ายพระครูวิกรม ที่ประสานงานได้มาเลี้ยงโรงทานเกี่ยวกับเรื่องน้ำเครื่องดื่มตั้งแต่กาแฟเย็นกาแฟร้อนน้ำร้อนน้ำชาไม่ขาดตกบกพร่องสถานที่ต่างๆที่อำนวยความสะดวกให้ขอบคุณมากๆเลยขาดตกบกพร่องสิ่งใดก็ขอประทานอภัยด้วยในงานนี้ครับผม